นั่งลงนั่งลงนั่งลงคอยคอยคอย คอยคอยคอยนั่งดีดี นั่งดีให้กล้องกันน้ำตาลมาน้ำตาลมา ตาลมาตรงนี้ นั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง ตาลมา ตาลมาน้ำตาลมาคอยคอยคอย สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนลุงพานทองใจดีวันนี้ก็เป็น กิจวัตรประจำวันเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงเช้าก็จะพา น้อง Dotty น้องเดลซี่น้องน้ำตาลนะครับ มาออกกำลังกายนะครับ การสอนให้คอยเนี่ย ตัวเดียวนี่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้มาคอยแบบ3ตัวเลยนะครับ ก็มาชม น้องเดลซี่น้อง Dotty น้องน้ำตาลนะครับมาฝึก คอยแล้วก็ฝึกตามนะครับ มาชมภาพสวยๆของ3ตัวน่ารักน่ารักกันได้เลยครับ คอยคอยคอย Dotty ขอมือหน่อยขอมือหน่อย Dotty ขอมือหน่อยครับ ตาลน้ำตาลน้ำตาล เดซี่เดซี่ นก จะไปล่านกเลย เดซี่มา น้องเดมาตามมา ตามมา อันนี้น้อง Dotty ตัวใหญ่กว่าเพื่อน นั่งลงนั่งลง คอย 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 คอยคอย คอย คอยคอย คอย ทางนี้ Dotty ทางนี้ อ้าวอ้าวเดี๋ยวซี่มา มามามา Dotty เคยเล่นอยู่ไม่ใช่เหรอมามา ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปมาทางนี้ Dotty ตาม มามามา มา Dotty เคยเล่นอยู่มาแล้ว มามา มานี่มา มามามา คอยคอย เนี่ยมันเคยเล่นอยู่เนี่ยเห็นไหมลงเองแล้วเนี่ย ไปขึ้นมาขึ้นไป ขึ้นมาขึ้นมาไปขึ้นแม่งแต่นี้ลงแต่นี้ ลงมาลงมา ลงมาเร็ว เอาเต้มา มามา ลงมาลงมา มาแล้วลงตัวอย่างน้องมา ลงตัวอย่างน้องเก่งมากเก่งมาก ลงไปทางนี้ นี่ไงลงไป Dotty ลงไปแล้วแม่ลูกตี้ลงไปแล้วนะเห็นไหมเดซี่ตามไปแล้วตามไปแล้วมามาอ้อมมา มากลับบ้านแล้วมา ขึ้นมาขึ้นมา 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 ไปลงไปลงไป ไปตามน้องไป ไปตามน้องมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมานี่ ทางนี้ทางนี้ มาลงมา Dotty ลงมา Dotty มามา ลงมานี่มานี่มา ลงมา เก่งมากครับเก่งมาก ไปเดซี่ เดซี่ขึ้นไปอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงถ่ายไม่ทัน ไป มามาตามมาตามมา ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ไปใครจะลงก่อนใครลงก่อนไป ไปใครลงก่อนไป ไปลง ไปลงไปเก่งมากเก่งมากไปเดซี่ตาม เดซี่ไปหาน้อง มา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  มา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  ไปหาน้องไปลงไปก่อน ไปลงไปหาน้อง มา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  มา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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วโอ้ยวิ่งขึ้นแล้วนะมาทางนี้ มาทางนี้ทางนี้ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวซี่มา เดี๋ยวซี่มา มามามาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา มาเร็ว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  มามามา คอยคอย มองกล้องมองกล้อง มองกล้องมองกล้อง คอย มองกล้องมองกล้องเลย มองกล้องคอย คอยคอยคอย คอย คอยคอย ไม่ไปนะนอนลงนอนลงน้ำตาลนอนลงเก่งมากไม่เอา นอนลงนั่งลงดีๆ นั่งลงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวซินั่งลงน้ำตาลมาน้ำตาลมานั่งลง น้ำตาลมาเร็วๆมานั่งลง คอยนั่งลง คอย คอยคอยนั่งลง คอย มาน้ำตาลมา ตาลมาดีๆนั่งลงเดี๋ยวซี่นั่งลง ตาลมานั่งลงดีๆคอย คอยคอย คอยคอย เก่งมากคอยคอย คอย คอย ไม่เอานั่งลงเดี๋ยวนี้ นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง เก่งมากนั่งลงน้ำตาลมาสิ น้ำตาลมานี่มานี่ น้ำตาลมา คอยคอยนั่งลง ตาลมาน้ำตาลเร็วน้ำตาลมา นั่งลงก่อนนั่งลงคอยก่อนลงดีๆคอย คอย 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 คอยคอยคอย นะครับเดินออกมาไกลแล้ว มาตามมาแล้ววิ่งวิ่ง วิ่ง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 เก่งมากครับเก่งมาก นี่แหละครับ พอมาแล้วก็จะมาหยอกกันนี้แล้วก็ฝึกไม่ได้ พอแล้ว พอ พอแล้ว ตามมาดีๆตามมา มา Dotty มาตามมา มาเร็วมาเร็ว ไม่หลอกมันไม่หยอกกัน มามา มาเร็ว เดซี่มาเดซี่มา ดึงพี่ดัดมา มามามา มามาเอามามามา เอามาจะโยนให้ใหม่มา Dotty มาเอามา เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากมามา มานี่มาจะโยนให้ใหม่มา เก่งมากครับ ไปเลย เข้ามาเร็วเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาจะโยนให้ใหม่มา เก่งมากครับ ไปแล้วไปแล้ว มามามานี่มานี่จะโยนให้ใหม่ มานี่มามานี่มา เอามานี่มานี่จะโยนให้ใหม่มา เก่งมากครับเก่งมากเอามานี่ ข้ามมาข้ามมาถ้าไม่ข้ามมาไม่โยนให้นะ เอามาเร็ว Dotty มา ข้ามมาข้ามมา เก่งมากครับเก่งมากข้ามมา ข้ามมาข้ามมาข้ามมา ข้ามมาข้ามมา มาแล้วมาแล้ว มามาจะโยนให้ใหม่มา